ค่ะวันนี้นะคะแอนนี่ก็จะพามาดูนะคะว่าเบี้ยประกันหลักร้อยนะคะกับ ผู้สูงอายุนะคะ มันมีอยู่จริงไหมแล้วเป็นเบี้ยแบบไหนยังไงนะคะ ให้ความคุ้มครองยังไงเดี๋ยววันนี้แอนนี่จะพาไปดูค่ะ ค่ะเห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นเพศหญิงนะคะ อายุ เจ็ดสิบ ปีเป็นเคสตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง เบี้ยประกันเห็นไหมคะเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ แบบประกันแบบนี้นะคะจะชำระเบี้ย ยี่สิบ ปี แล้วก็คุ้มครอง ยี่สิบ ปีค่ะ ครบสัญญานะคะก็จะมีเงินคืนให้ด้วยนะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเบี้ยประกันนะคะ รายปี ราย หก เดือน ราย สาม เดือน แล้วก็รายเดือนนะคะ หลัก เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ อายุ เจ็ดสิบ ปีก็ยังทำได้อยู่นะ และนี่ก็เป็นความยืดหยุ่นนะคะ จากไทยประกันชีวิตนะคะ ที่สามารถให้ผู้สูงอายุนะคะ ยังทำประกันได้ในราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยนะคะ ต่อเดือน ใครสนใจนะคะ อยากทำประกันให้พ่อแม่ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ทักหาแอนนี่ได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นไว้ให้นี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปนะคะแอนนี่ฝากสนับสนุนช่องทางของแอนนี่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ ฝากกดติดตามด้วยสอบถามเรื่องเบี้ยประกันนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะแอนนี่นะคะ ยินดีให้บริการค่ะปรึกษาฟรีนะ ไปแล้วค่ะ